สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเบญญาภานะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบห้า แล้วนะคะ ลูกๆทุกคนคงจะสบายดีกันนะคะอ่าเดี๋ยวในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้ลูกๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะคะ จะให้ลูกๆได้ฝึกอ่านสะกดคำนะคะ ในหน้าที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง อ่า ตอนนี้ลูกๆก็หยิบหนังสือเรียนภาษาพาที แล้วก็เปิดไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า เริ่มที่หน้า หกสิบ ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังคำละสองเที่ยว แล้วก็ให้ลูกๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะเริ่มเลยค่ะ มืด มออือดอมืด มออือดอมืด คำต่อไปค่ะ ฟืน ฟออือนอฟืน ฟออือนอฟืน คำต่อไปค่ะ ยื่น ยออือนอยืนไม้เอกยื่น ยออือนอยืนไม้เอกยื่น ชุดต่อไปนะคะ หน้าหกสิบเอ็ดแล้วนะคะ กลืน กอลออือนอกลืน กอลออือนอกลืน คำต่อไปค่ะ ปลื้ม ปอลออือมอปลื้ม ไม้โทปลื้ม ปอลออือมอปลื้ม ไม้โทปลื้ม คำต่อไปนะคะ กือ กออือกือ กออือกือ ชุดต่อไปค่ะ ยังอยู่หน้าหกสิบเอ็ดนะคะ ดือ ดออือดือ ดออือดือ คำต่อไปค่ะ ตือ ตออือตือ ตออือตือ ถือ ถออือถือ ถออือถือ ชุดต่อไปนะคะ สือ สออือสือ สออือสือ คำต่อไปค่ะ หือ หออือหือ หออือหือ คำต่อไปค่ะ คือ คออือคือ คออือคือ ชุดต่อไปนะคะ คำต่อไปเลยค่ะ ชื่อ ชออือชื่อ ชออือชื่อ มือ มออือมือ มออือมือ ต่อไปหน้าหกสิบสองนะคะ ปืน ปออือนอปืน ปออือนอปืน คำต่อไปเลยค่ะ ขืน ขออือนอขืน ขออือนอขืน คำต่อไปค่ะ คืน คออือนอคืน คออือนอคืน ยืน ยออือนอยืน ยออือนอยืน คำต่อไปเลยนะคะ ดื่ม ดออือมอดื่ม ดออือมอดื่ม ลืม ลออือมอลืม ลออือมอลืม คำต่อไปค่ะ อืม ออือมออืม ออือมออืม คำต่อไปเลยนะคะ อืด ออือดออืด ออือดออืด หืด หออือดอหืด หออือดอหืด คำต่อไปเลยค่ะ ชืด ชออือดอชืด ชออือดอชืด ยืด ยออือดอยืด ยออือดอยืด อ่า เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อลูกๆได้ฝึกอ่านสะกดคำกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาดูภาระงานในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้ลูกๆได้ฝึกเขียนสะกดคำสระอือ โดยให้ทำลงในสมุดแค่ห้าข้อเองนะคะ อ่า ก่อนจะเริ่มเขียนก็ต้องเขียนวันที่กันก่อน วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เขียนหัวข้อเรื่องนะคะ จงเขียนสะกดคำสระอือ อ่า แล้วก็มาเริ่มทำกันเลย คำที่หนึ่ง คำว่าตื้นนะคะ ลูกๆจะสะกดคำนี้ได้ว่า ตออือนอตื่น ไม้โทตื้นนะคะ ตออือนอตื่น ไม้โทตื้น ต่อไปคำที่สอง สออือบอสืบ สออือบอสืบ คำที่สามนะคะ ฝออือนอฝืน ฝออือนอฝืน คำที่สี่ค่ะ มออือดอมืด มออือดอมืด คำที่ห้าค่ะ พออือนอพื้น ไม้โทพื้น พออือนอพื้น ไม้โทพื้น อ่า เป็นอย่างไรบ้างคะ ในวันนี้ก็คุณครูให้ลูกๆได้ฝึกอ่านสะกดคำสระอือสามหน้าจากหนังสือเรียนภาษาพาทีคือหน้าที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง พร้อมทั้งมาเขียนสะกดคำสระอือลงในสมุด ห้าข้อนะคะ ขอให้ลูกๆตั้งใจทำนะคะ แล้วก็มีความสุขสนุกกับกิจกรรมในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ